ดวงรายสัปดาห์ของคนที่เกิดวันอาทิตย์มาดูกันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรกับคุณ ในเรื่องของการงานนะคะแม่หมอบอกเลยนะคะว่าอะไรที่มันผ่านไปแล้วนะคุณอย่าไปนึกถึงมันนะอย่าไปใส่ใจมันนะผ่านไปเพียงแค่ชั่วนาทีนะก็คืออดีตแล้วนะดังนั้นนะคะให้อยู่กับปัจจุบันอะไรที่ผ่านมาแล้วผ่านเลยนะคะและแม่หมอบอกนะว่าสัปดาห์นี้ถ้าอยากจะให้หน้าที่การงานโฟนะคะดีคุณควรที่จะทำบุญทำทานเพิ่มนะเพื่อที่จะหนุนนำในเรื่องของชะตาชีวิตการงานของคุณให้ดีขึ้นค่ะ ส่วนในสัปดาห์นี้นะคะเรื่องการเงินคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะมีเกณฑ์ที่ว่าจะได้จับจ่ายใช้เงินนะคะหรือเสียเงินไปกับเรื่องของบ้านนะคะไม่ว่าจะเป็นการซ่อมแซมบ้านนะคะหรือการตกแต่งบ้านนะแม้กระทั่งการซื้อของเล็กๆน้อยๆเข้าบ้านนะคะนะสัปดาห์นี้มันคือเหตุจำเป็นนะยังไงไม่อยากเสียก็ต้องเสียนะจ๊ะเพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่จะเกิดขึ้นในอนาคตได้ค่ะสำหรับเรื่องความรักนะคะคนโสดมีเกณฑ์ว่าคนโสดนะคะจะได้เจอคนถูกใจนะคะจากการแนะนำของเพื่อนฝูงค่ะหรือการออกไปปาร์ตี้สังสรรค์กับเพื่อนนะคะบอกเลยค่ะว่าถูกอกถูกใจนะคะสำหรับคนที่เกิดวันอาทิตย์ในช่วงสัปดาห์นี้แน่นอน และสำหรับใครนะที่มีคู่อยู่แล้วและกำลังมีความตึงเครียดกันนะคะแม่หมอบอกนะคะว่าในสัปดาห์นี้คุณอาจจะต้องอาศัยนะคะบุคคลที่3นะบุคคลที่3แต่ไม่ใช่มือที่3นะคะ นะให้เขาช่วยไปคุยให้นะช่วยไกล่เกลี่ยให้เนี่ยเพื่อเป็นกาวใจนะประสานรอยร้าวที่เกิดขึ้นค่ะนะคะยังไงสัปดาห์นี้นะในเรื่องของความรักเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีนะสำหรับทั้งคนโสดและคนไม่โสดค่ะใครนะที่ต้องการเคล็ดลับดีๆความรู้ดีๆนะการอธิษฐานจิตขอพรนะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานการเงินและก็ความรักนะคะหรือทริคในการทำบุญต่างๆนะคะเดี๋ยวก็ติดตามแม่หมอไว้ได้เลยนะแม่หมอจะค่อยๆทยอยทำคลิปดีๆนะเคล็ดลับดีๆความรู้ดีๆนะให้กับคุณทั้งหลายฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายนะคะยังไงแม่หมอเป็นกำลังใจให้สำหรับทุกคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะสู้ๆในทุกสิ่งทุกอย่างนะคะขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนที่เกิดวันอาทิตย์นะคะ